การสมัคร TikTok ด้วยบัญชี Gmail ทำง่ายๆแค่หนึ่งนาทีเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป TikTok หลังจากนั้นค่ะก็เลือกบัญชีนะคะ กดเพิ่มบัญชี ใส่อีเมลของคุณลงไปเลยค่ะ แล้วกดปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ป้อนรหัสผ่านอีเมลของคุณ กดโอเคนะคะ จากนั้นก็กดยอมรับ ใส่วันเดือนปีเกิดค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ สร้างชื่อผู้ใช้งานนะคะ ชื่อผู้ใช้งานให้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ไม่มีการเว้นวรรค ถ้าอยากเว้นวรรคก็ใส่ underscore เข้าไปค่ะ แล้วถ้าชื่อซ้ำกับคนอื่นนะคะ คุณสามารถใส่ตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามด้านหลังได้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ